ครับวันนี้ก็จะมา บอกวิธี อาการเครื่องซักผ้าที่มันปั่นแห้งแล้วมัน ปล่อยน้ำเข้าเพื่อปรับสมดุลผ้า แล้วก็ปั่นแห้งมันก็ปั่นไม่เสร็จสักที ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นโช้คสปริงที่ห้อยอยู่กับถังซัก ถังซักถังปั่นแห้ง ผมไปซ่อมบ้านลูกค้า ถ่ายคลิปไม่นานไม่ได้ ก็มามาดูอาการที่เป็นหลักๆเลยก็ได้ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้มันแตก มันแตกแล้วมันทำให้ถังปั่นมันเอียง เอียงข้างหนึ่ง แล้วทีนี้พอมันปั่น ปั่นแรงๆเข้าแล้ว มันสะบัด พอสะบัดเสร็จมันก็จะ ถังมันจะมีเซ็นเซอร์จับ ทีนี้มันก็จะตัดวงจรให้ปรับ ปล่อยน้ำเข้าเพื่อปรับสมดุลผ้า จริงๆแล้วมันไม่ใช่ที่ผ้ามันไม่ได้สมดุลมันขึ้นอยู่กับตัวนี้มันแตก นี่คืออาการถังถังปั่นถังซัก ซักไม่เสร็จ เปิดน้ำเข้าตลอด นี่ครับ เครื่องซักผ้าไม่ว่ารุ่นไหนก็จะเป็นก็จะมีโช้คนี้เพื่อห้อยตัวถังซัก ทีก็สปริงมันก็ล้า เราก็ต้องเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนยกชุดได้ก็ดีครับ ตัวนี้แก้ปัญหาจบทีเดียว นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ